3 ความลับสำหรับวัย 40 บวก ซึ่งบางคนอาจจะยังไม่รู้ค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือการนอนอย่างน้อยวันละ 8 ชั่วโมง เพราะว่าวัยนี้การพักผ่อนเป็นอะไรที่ดีที่สุด และเวลาการนอนพยายามนอนให้ได้อย่างน้อยวันละ 8 ชั่วโมง เพราะว่าการนอนอย่างน้อยวันละ 8 ชั่วโมง มันจะช่วยทำให้โกรทฮอร์โมนที่อยู่ภายในร่างกายของเรา ซึ่งผลิตเองตามธรรมชาติไปช่วยซ่อมแซมในกลุ่มของวัย 40 บวกได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ข้อ2นะคะเลือกอาหารที่มีประโยชน์เพราะว่าวัยนี้อาหารเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยควรเลือกให้ครบ 5 หมู่ แล้วเวลาการรับประทานอาหารก็พยายามเคี้ยวให้มันช้าๆนะคะ จะช่วยทำให้เราอิ่มเร็ว และอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือหลัง 5 โมงไปแล้วพยายามหลีกเลี่ยงอาหารที่เป็นมื้อหนักพยายามทานอะไรที่เบาๆเช่นโจ๊กข้าวต้มน้ำเต้าหู้ต่างๆนะคะ หรือแม้กระทั่งแกงจืดก็จะทำให้เราเนี่ยย่อยง่ายแล้วก็ไม่อ้วนอีกด้วยค่ะข้อ3นะคะเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยสำหรับวัยนี้ เพราะว่าวัยนี้เป็นอะไรที่มีริ้วรอยเกิดขึ้นตามวัยอยู่แล้วเนื่องจากคอลลาเจนใต้ผิวหน้าเราหมดไป พยายามเลือกในกลุ่มของสกินแคร์ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของมอยเจอไรเซอร์การลบเลือนริ้วรอยนะคะต่างๆ ก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆนะคะ มีผิวหน้าที่ดีเปล่งปลั่งนะคะ มีน้ำมีนวลเกิดขึ้นนะคะวัยนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะคะ พยายามเลือกสกินแคร์ที่เหมาะสมกับสภาพผิวหน้าได้เป็นอย่างดีค่ะ นะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะเป็นวัย 40 เหมือนกันนะคะ ถ้าชอบสาระดีๆอย่างนี้อย่าลืมกด follow พี่แอนไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ